แทนแทนแอนนี่มารีวิวจ้า วันนี้แอนนี่จะมารีวิวในส่วนของ New Xpander Cross MY 23นะคะว่า โฉมใหม่ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้แอนนี่ก็เลยอยากจะขอมาป้ายยาคุณผู้ชมหน่อยละกันเนาะว่าโฉมใหม่ที่เขาออกมาเนี่ยมันแตกต่างจากเดิมมีอะไรบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนนี่พาคุณมาชมก่อนละกันแอนนี่รับรองว่าคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆเลยจ้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมดีไซน์ด้านนอกและภายในของเขาปรับเปลี่ยนมาเยอะพอสมควรค่ะ มาค่ะก่อนอื่นแอนนี่จะขอนำเสนอในส่วนของด้านหน้ากันก่อนละกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าแอนนี่จะนำเสนอในส่วนของกระจังหน้าแบบใหม่ของเขานะคะอ่ะกระจังหน้าของเขาก็ยังคงเป็น Advanced Dynamic Grille Design นะคะ ตัวนี้ออกแบบมาใหม่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าแตกต่างตรงไหนอ่ะ เขาจะแตกต่างตรงลูกเล่นตรงเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมเขาออกแบบมาใหม่เพื่อให้ match กับในส่วนของกันชนด้านหน้าและไฟหน้าแบบไหน เป็นไงล่ะสวยไหมล่ะ ต่อมาในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้ไฟ Daylight ของเขาออกแบบมาเป็นแบบ LED พูดง่ายๆก็คือไฟของเขาเป็น LED ทั้งหมดนะคะ และที่ว้าวไปกว่านั้นคุณผู้ชม ในส่วนของไฟหน้าเขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบใหม่ เป็นแบบ T-shape นะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นคุณผู้ชมเห็นบอเห็นบอไฟหน้าอินโดแท้แบบ LED นะคะ และ LED ต่อมาคืออะไรคุณผู้ชม LED ต่อมาคือในส่วนของไฟตัดหมอก เห็นไหมเห็นไหมไฟตัดหมอกเขาดีไซน์ออกมาใหม่เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะคะ มาจากคุณผู้ชมต่อมาอันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมจุดต่อมาที่เปลี่ยนไปก็คือในส่วนของกันชนหน้านะคะ อันนี้ของเขาออกแบบมาใหม่เป็นแบบ Cross Design นะคะ และจุดต่อมานะคะที่เปลี่ยนจากเดิมก็คือในส่วนของล้อนะคะ อันนี้จะเป็นล้ออลลอย sport two-tone นะคะ ขนาด 17 นิ้ว สวยไหมคุณผู้ชมสวยเนาะ และจุดเด่นต่อมานะคะ นี่เลยแผงตกแต่งข้างประตูนะคะ อันนี้ออกแบบดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับซุ้มล้อนะพูดง่ายๆก็คือแบบ Cross Design เต็มๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนเนาะตัวนี้ราวหลังคาของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยจ้า มาค่ะต่อมาแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของด้านหลังกันเลยละกันนะคะ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะคะ อ่ะมาค่ะต่อมาในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายของเขาออกแบบมาใหม่แบบ T-shape นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ LED นะคะคุณผู้ชม อ่ะในส่วนของกันชนหลัง เขาก็ดีไซน์ออกมาใหม่นะคุณผู้ชมเห็นไหม เป็นดูเรียบๆทรงสปอร์ตสปอร์ตสวยๆ ตามสไตล์แบบ Cross Design นะคะ มาค่ะ ในส่วนของภายในเนาะเขาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเป็นสี True Tone นะคะ เป็นสีดำน้ำเงินนะคะ ในส่วนของจอหน้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นจอหน้า Android ขนาด 9 นิ้วนะคะ อันนี้ก็คือรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ต่อมาในส่วนของ Air นะคะ ก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลนะคะ พร้อมฟังก์ชัน Max Cool เย็นสบายรวดเร็วทันใจ ด้วยการสั่งงานเพียงปุ่มเดียวเนาะ อันนี้ก็คือเขาจะพิเศษมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 นะจ๊ะ มาที่พิเศษไปกว่านั้นคือในส่วนของกระจกมองหลังนะคะ ตัวนี้เขาออกแบบมาแบบปรับลดแสงสะท้อนแบบอัตโนมัตินะคะ อ่ะและที่พิเศษไปกว่านั้นนะคุณผู้ชมเพราะที่เขาดีไซน์ออกมาใหม่เนี่ยที่ปัดน้ำฝนเนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ไม่ใช่แค่ที่ปัดน้ำฝนนะที่อัตโนมัติ ไฟหน้าก็เปิดปิดแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะคุณผู้ชมในส่วนของพวงมาลัยเนาะก็จะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่เป็นแบบหนังที่ออกแบบมาแบบสปอร์ตพูดง่ายๆก็คือแบบทรงปาเจโร่นั่นเองนะคะ มาจากคุณผู้ชมและสิ่งที่พิเศษที่สุดในรถคันนี้นะคะ ก็คือในส่วนของจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ LCD นะคะ ตัวนี้ขนาด 8 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นจอที่ล้ำสมัยมาก สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบกราฟิกหน้าจอได้ถึง 3 รูปแบบนะคะ ในส่วนที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้คือจะเป็นในส่วนของรูปแบบจอที่ 1 นะคะอ่ะแล้วถ้าจะเปลี่ยนยังไงอ่ะ กด enter เข้าไป 1 ครั้งนะคะ แล้วก็รูปแบบหน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย คุณผู้ชมก็เลือกไปที่รูปแบบหน้าจอแล้วกด enter 1 ครั้งนะคะและก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้เป็นรูปแบบไหนอ่ะอันนี้แสดงในส่วนของรูปแบบที่ 2 ให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันค่ะ กด enter เข้าไป 1 ครั้ง อันนี้ก็แสดงในส่วนของหน้าจอแบบที่ 2 นะคะ ถ้าจะแสดงหน้าจอแบบที่ 3 ยังไงอ่ะ enter 1 ครั้งค่ะ แล้วก็กด enter อีก 1 ครั้งนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นรูปแบบที่ 3 แล้วกด enter อีกทีหนึ่งค่ะ อ่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบหน้าจอแบบที่ 3 นะคะ เป็นไงล่ะแจมรถมากคุณผู้ชม มาค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้น ซึ่งแอนนี่จะไม่พูดไม่ได้ก็คือในส่วนของระบบความปลอดภัยของเขานะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า AYC นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นระบบควบคุมการขับเคลื่อนนะคะ เพื่อให้สมดุลขณะเข้าโค้ง โดยระบบจะควบคุมการทำงานของล้อในโค้งกับล้อด้านนอกโค้งนะคะ ให้หมุนสัมพันธ์กัน เพื่อรักษาเสถียรภาพการเข้าโค้งอย่างแม่นยำ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าแน่นอนจ้า มาค่ะคุณผู้ชมก่อนอื่นแอนนี่ก็จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าที่ปัดน้ำฝนออโต้ก่อนละกันเนาะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ชี้ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะ ปุ่มคำว่าออโต้จะอยู่ที่ off เนาะถ้าคุณผู้ชมอยากจะตั้งค่าให้เป็นที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ให้หมุนขึ้นมาอยู่ที่ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกดลงมาหนึ่งครั้ง เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็จะทำการตั้งค่าที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติได้แล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชม หลังจากที่ได้ชมรถ New Xpander Cross MY23 ไปแล้วทั้งภายนอกและภายใน ว้าวไหมสวยไหมแต่สำหรับเซลแอนนี่สวยนะ สวยตั้งแต่ด้านหน้าแล้วอะ่ะแล้วพอไปดูในส่วนของด้านในดูโดยรวมแล้วก็คือแบบว่า ต้องยกนิ้วของเขา ได้เลยนะคะ ซึ่งราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 946,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.09% ฟรีประกันภัยชั้น 1 และของแถมอีก 32 รายการ และอีกทีเด็ดที่แอนนี่จัดให้คุณลูกค้าคือ ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปี หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือแพ็กเกจดูแลถึงใจ 5 ปีนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะออกรถ New Xpander Cross MY 23 สวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นและดอกเบี้ยกับเซลแอนนี่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะขึ้นรายละเอียดช่องทางติดต่อให้บนหน้าจอนะคะ ทั้งในส่วนของติดต่อทางไลน์และเบอร์โทรนะคะ แล้วก็แอนนี่ขอฝากคุณผู้ชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในส่วนของเพจของแอนนี่ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 เพจนะคะ ก็คือเพจมิตซูป้ายแดงโปรแรงๆ by เซลแอนนี่นะคะ และอีกเพจหนึ่งก็คือจะเป็นเพจของคุณเอกนะก็คือมิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่อง YouTube ก็จะเป็นในส่วนของช่อง มิตซูสายไหม by เอกโปรแรงเดี๋ยวแอนนี่จะขึ้นรายละเอียดตรงหน้าจอให้อีกทีหนึ่งนะคะอ่ะถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดๆรถสวยๆ แบบนี้อย่าลืมนึกถึงเซลแอนนี่และคุณเอกมิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ